เฮ้ย
คุณ
ขอบคุณเจ้าภาพในคืนนี้นะครับ เจ้าของรถทะเบียน1ต่อเต่านะครับ4725กรุงเทพขยับรถท่านด้วยนะครับ
เฮ้ยเป็นไง
โอ้โห ขาวโบ๊ะเลย
บอกแล้ว สวัสดีจ้าคุณคนสวย
สวัสดีค่ะ
เอาจะไปไหนแล้วจ๊ะ
ฉันจะไปเดินเล่นแถวนี้อะจ้ะ
จะไปเดินเล่นแถวนี้ถ้าอย่างนั้นให้พี่ไปเป็นเพื่อนไหมจ๊ะ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกจ้ะฉันไปคนเดียวได้
ไปคนเดียวไม่อยากมีเพื่อน
จ้ะ
ถ้าไม่อยากมีเพื่อนไม่เป็นไรถ้าอย่างนั้นพี่เดินไปเป็นผัวได้ไหมจ๊ะ
พูดจาน่าเกลียด คนไทยใช่ไหม อย่านะ ไม่คิดมีเรื่องกันอยู่นะ
มาเจอสาวไทยสวยแท้
ที่เป็นใครนะฮะก่อนฉันมาอย่างนี้นะ
สวยจริงนะแม่หมิงมิ
อย่านะ
พี่อยากเสนอ ให้เธอสนิทเธอก็อย่าได้คิดคนแท้
จะไปกับพี่ไหมเพราะพี่ยังไม่มีเมียอยากชวนมาอย่าดิ้งดอง เอาดิ้งดิ้งดอง ดิ้งดอง ดิ้งดอง ดิ้งดองไปดอกที่ชายหาดกับพี่ไหมจ๊ะน้อง
ไม่ไปจ้ะ เบื่อคนเมา
เฮ้ย จะไปกับพี่ใหม่เพราะพี่ยังไม่มีเมียอยากชวนมาเดียดิ้งดอง
กลับไปซะ
อยากได้เป็นคู่ อยู่ครองอยากชวนดิ้งดองดองแดง
คำพูดมา ปากมากออกไปเถอะซา ทั้งสองนี่ทางพม่าไม่อยากจะมองจงฟังคำน้องชี้แนะ ไม่ต้องมาทำสัพยา
ทำไมล่ะจ๊ะ
วัวควายในคอกนอนเยอะแยะ
โอ้โห เสียใจด้วยพี่ไม่ชอบวัวพี่ไม่ชอบควายแต่พี่อยากจะได้เจ้าเป็นเมียเฮ้ย
ปล่อยซะไปนะ
นับหนึ่ง สอง สาม
ช่วยด้วย ใครก็ได้
เฮ้ย
ช่วยด้วย
จะรีบไปไหนอะ
มีใครอยู่แถวนี้ไหม ช่วยด้วยจ้า ช่วยด้วย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย คุณ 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 คุณ
เดี๋ยวตายลุงอะ
ขอแค่ดอกเดียวเท่านั้นวันเนี้ย อะไร เอามึงเอาอีกคน
เฮ้ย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 
แม่งมาดิมาดิกูฟาด
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห ไอ้เบลไอ้นาสตีน มึงทำแล้วไม่ตีอ่ะไม่ตี
ตีทำไมนี่พ่อกู
พ่อมึง
ครับกูเป็นลูกเขา
ลูกอะไรวะ
ลูกนี่
เฮ้ย
ไม่ใช่ไทย
อะไร
มึงสองคนอ่ะ ไม่ คงจะไม่รู้จักพวกกูสินะ
มึงเป็นใครวะดูลักษณะการแต่งตัวแล้วไม่ใช่คนไทย
เออ
กูไม่ใช่คนไทย
ครับ
พวกกูสองคนคือพม่า รามัน
ไอ้พวกพม่า
เนี่ย
เข้ามาแผ่นดินไทยมาสร้างความเดือดร้อน มึงชื่ออะไรวะ
กู แผ่นดินพม่า
กูรู้แล้ว
ต้องรู้จักกู
ใครเนี่ย
ไปพี่ไปออกไป
ในนามของกู
นึกชื่ออยู่แน่เลยเนี่ย
ขอบคุณแม่หมาย
ฟังให้ดี
กูรู้แล้วกูฟังอยู่ไอ้ควายนี่ พูดมา
ชื่อกูเนี่ยยิ่งใหญ่มาก
พูดสักทีเถอะนึกอยู่ได้
กู มันกระแจ่มหลู
ไอ้มังกระแจ่มหลู แล้วมึงเหรอวะ
กูเหรอ กูนี่มีชื่อว่า
ขอบคุณซอง
มังกะเจ๊กหลูเว้ย
มังกระเจ๊กหลู ไอ้มังกระแจ่มหลู มึงคุยถูกคนแล้วกูก็มีเชื้อพม่าเหมือนกัน
มึงเชื่อพม่าเหรอ
กูนี่ไว้มังกระเด่นมอ
คุณแม่พวงนะ
โอ้โหยืนใกล้ไม่ได้เลยกลิ่นออก
ฉีดน้ำหอมมาไง
แล้วเพื่อนชื่ออะไร
เอ็งชื่ออะไรวะ
ใหญ่
ชื่อไอ้ใหญ่ คนไทยแท้ๆไอ้มังกระแจ่มห
ไทยแท้
คุณแม่พวง
ลูและไอ้มังกระอะไรของมึงวะ เรียกยากกว่าชื่อมันอะ
คุณแหม่มครับ
ไม่ต้องไปเรียกมันสิเรียกไอ้แชมป์กับไอ้นนท์
ขอบคุณพี่หมวยนะคะขอบคุณพี่ขนมเล
เดี๋ยวเธอมึง
เจรจาไปก่อนนะเพื่อนนะ
เดี๋ยวเจอเพื่อนกู
ถึงว่า
ไอ้มังกระโดตอ
เฮ้ย
มังชโด
ไอ้มังกระโดตอเพื่อนกู
ครับ
ไอ้นนท์
ชโดไม่ใช่ตอ
ขอบคุณแม่หมายขอบคุณพี่พา
มองโลกในแง่ดี
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
จะเล่นทะลึ่งตลอดเลยนะต้องมีคนแก้
ไอ้นนท์
ว่าไงวะ
ขอบคุณซานุชครับ
ได้รางวัลดีนะช่วงนี้แฟนคลับมาเปล่าวะเนี่ย
พอมีบ้าง
วันบอกแม่มึงกูกู้ตั้ง500ตบรางวัลกูทีเนี่ย
อ่อนๆเลยเขาก็มาให้
กูสองคนเนี่ยนั่งหงอยเลยตรงนี้ แม่กูมาฉากแรกแล้วเอาพาดกินเลยไม่รู้
เดี๋ยวก็
ให้แล้วมึงจะให้เขาจะให้อะไรอีกล่ะ เผื่อมึงเล่นไง
มองโลกในแง่ดีจังวันนี้
ช่วยด้วยนะจ๊ะ
ไม่ใช่คนกรุงศรี จะไปทำนิสัยแย่ๆแบบนี้ไม่ได้ด้วย
เร็วมาก
ถ้าคิดว่าแน่จริง ก็ข้ามศพกูไอ้แก้วไปก่อน
ไอ้แก้วนี่ก็เหลือปากเก่งดีเนี่ยอยากจะรู้เหลือเกิน ว่ามึงอาจจะเก่งแต่ปากหรือเปล่าวะ
จะลองดู
มึงพูดอะไร พูดไม่รู้เรื่องฟันลิงแม่งเลย เฮ้ย นั่งลง ไม่ต้องพูด เงียบ เงียบเงียบเลยเงียบ
เฮ้ยแก้ว
มึงจำชื่อกูไว้นะ และมึงจำไว้ด้วย ผู้หญิงทุกคนมีศักดิ์ศรี ไม่ใช่ที่ระบายความใคร่ของมึง กูจะฝากรอยแผลไว้บนใบหน้าของมึง เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจ ทีหลัง อย่าทำชั่วๆแบบนี้
ไอ้แก้วโอ๊ย
เลือดเลือดเติมเลือด เติมเลือด
โอ้มึงเล่นอะไรของมึงเนี่ย
ใหม่วันนี้เลือดบางจังนะ
ไม่รู้ไง
ทำไมอ่ะ
มึงเล่นกับมันแรงมากเป็นคนเลือดจาง
เกลียดเขาเล่นหน้าเล่นตา
พีพีเตอร์
แต่จะได้เล่นหน้ากับกูเหลือเกิน เฮ้ยเพื่อน
เฮ้ยมึงเปลี่ยนคนมากเพื่อน
ไอ้นั่นมันแผลชะกันพอแล้วไอ้นี่ดีกว่ามึงอีกคนนึงไอ้พม่า
ทำไมกูวะ
แม่มึงหลอกขายเมี่ยงปลากู
เฮ้ย มันเป็นคนเขมรเหรอ
เมี่ยงปลา
เมี่ยงปลา
ขนาดหนูนาบอกเอาหนูนาแม่มึงยังเอาหนูทอดให้พวกกูแดก
นั่นไง
เพราะฉะนั้น แผลนี้ต้องได้รับ
โอ้โหหัวแตกหัวแตกหัวแตกหัวแตน
ยังไม่พอเอาไปอีกหนึ่งแผล
โอ้โหหัวแตกหัวแตน
เอาไปสองแผล
หัวแตกหัวแตน
สามแผล
หัวแตกหัวแตน
โอ้ย ไอ้หัวกูแดงปวดหูแล้ว พอแล้ว
ไม่เป็นไร
มึงเอามาจากไหนเนี่ยกวนอูหัวแดง
ก็มีแต่กู
เฮ้ย
แม่งบอกเอาหนูมาขายไง เอาหนูมาขายลิเกกินกันแลบลิ้น
นางงูเลย
ไอ้แก้ว
อย่าเรียกให้
โอ้โหหลังแตก
มึงไม่ต้องพอแล้วกูกำลังมาดเลยไอ้เบล ฝากไว้ก่อนนะมึง
ทำไมวะ
ไอ้แก้ว วันนี้มึงทำให้กูเจ็บ มึงทำให้กูอาย แล้วกู จะย้อนกลับมาที่นี่อีกจำไว้เลยว่ากูเนี่ย จะกลับมาแก้แค้นมึง
กูจะรอ
ไอ้เว้ย
ไปเลย ไปเลย
ไอ้พวกรามัน มันมาทำอะไรแถวนี้วะ
ก็จะมายึดบ้านเมืองเรานี่แน่
คุณคะ
ห่วงน้องเขาดี
คุณปลอดภัยดีใช่ไหมครับ
ฉันปลอดภัยดีแล้วจ้าขอบคุณพวกคุณทั้งสามคนมากๆเลยนะคะถ้าไม่ได้คุณมาช่วยเอาไว้ต้องแย่แน่ๆเลยล่ะจ้า
นั่นสิครับ
แล้วน้องเป็นอะไร
เฮ้ย เขาตกใจหมดแล้ว
จะคุยกับน้อง
ใจเย็นทำความรู้จักกับเขาก่อนเป็นอะไรเนี่ยกล้วย คุณกำลังจะไปไหนเหรอครับ
ฉันจะไปตลาดอะค่ะแล้วคุณมีชื่ออะไรเหรอคะ
นี่คุณสั่งข้าวไปใช่ไหมครับเนี่ย
คุณรู้ได้ยังไงคะ
ร้านข้าวผัด
ฉันก็เลยไปเอาออเดอร์ตรงนั้นเลย
มีทุกอย่างเลยมึงจะกินอะไรอ่ะ
มีอะไรบ้าง
จริงเหรอราดหน้า
มีหมูมีเนื้อมีกุ้งมีและหน้ามีทุกอย่างอ่ะไม่มีอย่างเดียว
อ่า อ่า
อะไร
ความสะอาด
<laughs> นึกว่าจะเล่นความอร่อย
กุ้ง หมายถึงร้านอื่น
เออ
ร้านอื่นร้านอื่น
ฉันมีชื่อว่า
คุณชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรจ๊ะ
คุณรู้ได้ไงว่าผมกำลังจะถามชื่อคุณพอดีเลย
เอาคนเรามันก็ต้องถามอยู่แล้ว
ใช่เราต้องทำความรู้จักอยู่แล้วไง
เอามึงเห็นไหมน่ะ
คุณชื่ออะไรครับ
ซ่อนกลิ่นค่ะ
คุณซ่อนกลิ่น
มีปิดไมค์ถามพวกเราด้วยชื่ออะไรวะ กูจะบอกไม่ยง
ไม่เขาจะถามพวกเราแต่ว่าไม่เขาไม่ดัง
ใช่ไม่ดับพอดีเลย
เขาจะถามพวกเราว่าชื่ออะไรวะ
กูจะตอบอยู่แล้วชื่อมายม
แล้วคุณชื่ออะไร ชื่ออะไรคะ
ผมมีชื่อว่าแก้วครับนี่เพื่อนผมเฮ้ย
ชื่อกล้วย
นั่นไง
ผายฟันแตกไปแล้วมั้ง
ก็ทุกทีมาข้างหน้าวันนี้จะเข้าข้างหลัง
กูอยากไปกูเข้าหน้าเบื่อแล้วกูอยากเข้าหลังมั้ง อยากคุยกับน้อง
เอออย่าผิดล็อกดิ เขาตกใจหมดแล้วเป็นอะไร
อยากคุยกับน้องชอบน้อง
ชอบเขา
ไอ้แก้วฟันกูยังอยู่ครบปะวะ
นะ เออยังอยู่ครบอยู่ครบแต่ว่ามันมารวมอยู่ข้างหน้าหมดอะ
เอา
เราเล่น
ช่างแม่งเลยเดี๋ยวกู
ชอบเขาเหรอ ทำความรู้จักเราค่อยๆจีบเขาเลยเดี๋ยวคุณจีบคนเป็นป่ะ
แก้ว ไอ้แก้วไอ้แก้ว
ทำไม
นู่น
อะไร
คนดูพี่เอสหลับเว้ย
<laughs>
แมมเดินแมม แมมหลับเว้ยแมมหลับ
เราก็พักสายตาบ้างดิ
โอ้พักตั้งแต่ออกแขก
เราเล่นดีไงเขาเลยหลับเลย
หมดอนาคตแล้วมั้ง อยากคุย
ได้เดี๋ยวสอนให้ขอโทษนะครับคุณซ่อนกลิ่นคุณไม่ได้ไปไหนใช่ไหม
ครับ ไม่รีบค่ะ
พอดีว่าเพื่อนผมอยากคุยด้วย
<laughs> ได้เลยค่ะ
มาดิเร็ว ดีๆ พูดตาม
พูดตามอ่ะกูจีบไม่เป็นมึงช่วยกูนะ
เออ เออ สวัสดีครับเงิน สวัสดีครับคุณ
เสียงมึงเป็นไรวะ
อ้าว ก็พูดตามนี่จะถามเยอะ
สวัสดีครับคุณ
สวัสดีค่ะ
มัน อีกนิดนึงสวัสดีครับคุณ
สวัสดีครับคุณ
ชื่ออะไรวะ
ชื่ออะไรวะ
เออซ่อนกลิ่นค่ะ
เออชื่อซ่อนกลิ่น
ชื่อซ่อนกลิ่น
นึกไงชื่อนี้เนี่ย
นึกไงชื่อนี้เนี่ย
ก็คุณพ่อเขาตั้งให้อ่ะค่ะ
<laughs> พ่อไม่ตั้งใจฮะไม่พ่อไม่ตั้งใจตั้งชื่อให้ใช่ไหมเนี่ย
พ่อไม่ตั้งใจพ่อไม่ตั้งใจให้ตั้งชื่อให้
แหม เป๊ะเชียว
แหมเป๊ะเชียว
ใช่ไหม
ใช่ไหม มึงมาเรียงความอะไรเนี่ย
เฮ้ยจีบเขาอยู่ แล้วคุณมีแฟนยัง
แล้วคุณมีแฟนยัง
ไม่มี ไม่มีค่ะ มันหงุดหงิดไหม
ไม่มีเหรอ
ไม่มีเหรอ
ค่ะ
สมน้ำหน้า
สมน้ำหน้า
ฮะ
ยิ้มหันไปยิ้ม
ฉันว่าฉันคงหูแว่วเมื่อกี้นี้คุณพูดว่าอะไรนะคะ
เฮ้ย
เฮ้ย
คุณไม่มีแฟนหมายความว่าคุณโสดใช่
คุณไม่มีแฟนหมายความว่าคุณโสดใช่ไหม
โสดใช่
โสดใช่ไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
โสดใช่
โสดใช่
ค่ะ
หนูกัดสายพานป่ะ อะไรเนี่ย
แน่จริงป่ะ
แน่จริงป่ะ
ค่ะ
มองหน้าผมดิ
มองหน้าผมดิ
เฮ้ยมองหน้าดิ
มองหน้าดิ
แน่จริงก็ตบผมเลย
แน่จริงก็ตบผมเลย
หยอกหยอกลองใจหยอกหยอกหยอกไม่ต้องพูด
เฮ้ย คุณมันสะกิด
นั่นแหละแรงคุณมีแค่นี้เหรอ
แรงคุณมีแค่นี้เหรอ
ฉันไม่ได้กล้าตบคุณหรอกค่ะ
ขอแรงกว่านี้ได้ป่ะ
ขอแรงกว่านี้ได้ป่ะ
ไม่ได้ค่ะ
ขอแรงกว่านี้คุณ
ขอแรงกว่านี้คน
ขอให้ตกนะ
ขอให้ตก
ไม่ค่ะ
ตกสิ เอาดิ
ไม่
ตกสิ
เฮ้ยทำไม่เหมือน ตกสิ ไป
โอ้โห
ทำไมคุณไม่มองหน้าฉันล่ะ
เอ๊บอกให้ตบไง
เย้บอกให้ตบไง
ฉันไม่ตบหรอกค่ะ
ตบ
ตบ
คุณพูดอะไรเบาๆคุณพูดอะไร
ยังไม่พูดอะไรเลย
เฮ้ยยังไม่ได้พูดอะไรเลย
เฮ้ย ตบสิ
ตบ
บอกให้ตบไงปะโถไม่ตบเลย เฮ้ยมาดิ เขาชอบเราแล้วนะ
วันนี้กำกับกูไม่กระทั่งตบไหล่ด้วย มึงต้องการอะไรแก้มึงแกล้งกู
เราลองใจ
ไอ้กูไม่เอาแล้วมันแกล้งกู
มึงแกล้งมันทำไม
ไม่ได้แกล้งเขาถูกเนื้อถูกตัวเราแสดงว่าผู้หญิงเขามีใจให้เรา
มึงกักมึงกักมึงแกล้งไอ้กวงมึงดีกว่า
มึงแกล้งเพื่อนไม่ได้ไม่อย่างนี้มันทำไมถูก
แกล้งกูไปเลยไปเลย
ทำไมมึงพูดแปลกๆ
คุณจะมาทำไมอีกคะ
ทำไมเท่งทองไม่สนใจนี่
เคยรอบดิ
ทำไมแท่งทองไม่สนใจแม่ไปสนใจอีนางแพนเค้ก
ทำไมแท่งทองไม่สนใจแม่ไปสนใจอีนางแพนเค้กมั้ง
ใส่แล้ว
ใส่แล้ว
หวานต้องตักด้วยเปรี้ยว
หวานต้องตักด้วยเปรี้ยว
คุณครับ
คุณครับ
ขอโทษได้ไหม
ขอโทษได้ไหม
ผมจะให้ผมไปสาบานที่ไหนก็ได้
จะให้ผมไปสาบานที่ไหนก็ได้
ว่าผมสำนึกผิดแล้ว
ว่าผมสำนึกผิดแล้ว
ฉันไม่เชื่อหรอก
แต่ผมขอแนะนำพระ
เอออันนี้
ที่จะไปสาบานไง
แต่ผมขอแนะนำพระ
ฮะ
ถามคุณเลยแล้วกัน ถามคุณเลยแล้วกัน
ถามคุณเลยละกัน
พระอะไรเป็นพระ
พระอะไรเป็นพระ
ไม่รู้ค่ะ
ตอบมาก่อน
ตอบมาก่อน เหี้ยเราหลือซะด้วย
พระ
พระสงฆ์
สงฆ์
พระไม่ใช่
ไม่ใช่
อะไรล่ะคะ
พระอะไรเป็นพระ
พระอะไรเป็นพระ
พระศิวะ
พระศิวะ กูจะได้ขอโทษเขาไหมเนี่ย
สุดยอด
กูให้มึงหัวเราะแบบเมื่อกี้ เห็นคุณยิ้มได้ผมก็ดีใจ
เห็นคุณยิ้มได้ผมก็ดี
ขอโทษ
ผมขอโทษ
ที่ผมทำแบบนั้น
ที่ผมทำแบบนั้น
ผมจะไม่ทำอีกต่อไป
ผมจะไม่ทำอีกต่อไป
ผมมีเพลงจะให้คุณ
ผมมีเพลงจะให้คุณ
คุณเคยฟังไหม
คุณเคยฟังไหม
เพลงนี้ผมไม่เคยร้อง
เพลงนี้ผมไม่เคยร้อง
และคุณก็ไม่เคยฟัง
ที่มึงพูดยาวอ่ะ มึงเอาแบบร้องเลยได้ไหมร้องเลยอ่ะ
ร้องเลยนะ
ร้องเลย
เฮ้อ
เฮ้อ เฮ้อ เฮ้อ เหี้ย ไม่ร้องเพลงไม่ได้ร้องไห้
โถ
ไปเอา
เขาชอบแล้วน่ะ
มึงแกล้งกูสอง
แล้วจะไปไหน
จะไปดูไอ้พวกพม่าดิ
เออรออยู่แถวนี้แหละ
หวานต้องทำไงนะ
ต้องจับด้วยที่อะไรเนี่ย
คุณชอบกลิ่น
ค่ะ
ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ทำให้คุณเสียเวลาเลยแต่ว่าคุณปลอดภัยก็ดีแล้วล่ะครับ
ขอบคุณมากอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณชื่อว่าแก้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คือว่าเมื่อสักครู่นี้ฉันได้เห็นลายมือของคุณคุณได้เก่งมากๆเลยก็เลยอยากจะขอเสียมารยาทถามสักหน่อยว่าคุณทำงานอะไรเหรอคะ
อ๋อ ยังไม่มีงานทำเลยครับพอดีว่าทะเลาะกับแม่แล้วก็พี่เพิ่งโดนแม่ไล่ออกจากบ้านมาน่ะก็เลย ใช้ชีวิตไปเรื่อยแล้วก็หางานทำไปเรื่อยๆนะครับ
ตายจริงเสียดายฝีมือมากๆเลยแล้วนี่คืนนี้พี่จะไปนอนกันที่ไหนล่ะจ๊ะ
อ่า ก็เดี๋ยวคงนอนตามศาลาวัดแถวนี้แหละซ่อนกลิ่น
จริงเหรอจ๊ะพี่
จริงๆครับ
โห น่าสงสารจริงๆเลยอันนี้ก็แล้วกันนะจ๊ะซ่อนกลิ่นเนี่ยที่อยากจะตอบแทนที่พี่ทั้งสามคนอุตส่าห์เสี่ยงชีวิตมาช่วยซ่อนกลิ่นเอาไว้อันนี้ก็แล้วกันนะ ซ่อนกลิ่นจะชวนพี่ไปกินข้าวที่บ้านของซ่อนกลิ่นแล้วก็ถามว่าคืนนี้พี่ไม่มีที่หลับที่นอนถ้าอย่างนั้นพี่ก็นอนค้างคืนที่บ้านซ่อนกลิ่นไปด้วยเลยนะ
โอ้โหแต่ว่าพี่มากันสามคนเลยนะจะรบกวนซ่อนกลิ่นหรือเปล่าพี่เกรงใจอ่ะ
ไม่เลยจ้ะพี่บ้านช่องจะใหญ่โต
แล้ว พ่อแม่ของซ่อนกลิ่นเขาจะต้อนรับพี่ไหมเขาจะไล่พี่หรือเปล่าเนี่ย
ที่บ้านของซ่อนกลิ่นน่ะเหลือแค่คุณพ่อแล้วก็มีพี่สาวกับน้องสาวแต่ว่าคุณพ่ออาจจะดุนิดหน่อยแต่คุณพ่อแกเป็นคนมีเหตุผลจ้ะเดี๋ยวซ่อนกลิ่นจะคอยพูดช่วยพี่ก็แล้วกันนะจ๊ะ
ขอบคุณมากเลยนะพระคุณครั้งนี้เนี่ยพี่จะไม่ขอลืมเลย
ไม่ขนาดนั้น
จำคำพูดพี่ไว้นะถ้าวันต่อไปพี่มีโอกาส พี่จะตอบแทนน้องซ่อนกลิ่น ให้สะสมเลยนะซ่อนกลิ่นอยากจะได้อะไรบอกพี่เลยแต่ตอนนี้ อย่าเพิ่งบอกนะ
ทำไม
พี่ไม่มีตังค์จริงๆ ขอบคุณมากเลยนะ
วันไหนก็ได้จ้ะซ่อนกลิ่นรอได้
ลง รักเด็กนางเอกน้องปอย คอยเฝ้าคอยชมอยตามอง พอเหลือที่ให้พี่ไม่น้อง อยากจับอยากจองสีห้องใจ ของน้องปอย
เด็กพระเอกโส ราม จริงหรือเอามาทำซ้ำ